สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูหน่อยนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพระรัตนตรัยกันค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ พระรัตนตรัย หมายถึงแก้วอันแก้วอันประเสริฐสามประการนะคะ ซึ่งเป็นหลักเคารพบูชาสูงสุดของชาวพุทธนั่นเองค่ะ ได้แก่พระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์ค่ะ พระพุทธนะคะหมายถึงพระพุทธเจ้านะคะ ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะคะ และสั่งสอนผู้อื่นให้รู้และปฏิบัติตาม ส่วนพระธรรมนะคะ พระธรรมหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ทั้งที่เป็นหลักความจริงแล้วก็หลักความประพฤติค่ะ ส่วนพระสงฆ์นะคะ หมายถึงพระสาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นพระรัตนตรัยนะคะ พระพุทธ พระธรรม พระพุทธนะคะ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ค่ะ ต่อมานะคะ ศรัทธา ศรัทธาสี่คืออะไร ศรัทธานะคะคือความเชื่อนะคะ ศรัทธาคือความเชื่อ เป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา และก็เหตุผลนะคะ มีอยู่สี่ประการนะคะ หนึ่งนะคะ กรรมศรัทธา กรรมศรัทธาคือความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะ โดยเชื่อว่าเมื่อกระทำอะไรโดยมีเจตนานะคะ หรือจงใจย่อมเป็นกรรมนะคะ ทุกอย่างเกิดจาก การกระทำไม่ใช่เกิดจากการอ้อนวอนนะคะ ต่อมา วิ วิปากศรัทธานะคะ คือ เชื่อผลของกรรมนะคะะตรงนี้ผิดนิดนึงนะ เป็นไม้เอกนะคะ เชื่อผลของกรรม เชื่อว่าผลของกรรมมีจริงนะคะ โดยเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วเนี่ยต้องมีผล และ ผลต้องมีเหตุ ผล ผลดีเกิดจากกรรมดีนะคะ ผลชั่วก็จะเกิดจากกรรมชั่วนะคะ หรือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ กรรมสกตาศรัทธานะคะ กรรมสกตาศรัทธาเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นของตนนะคะ โดยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับกรรมหรือผลกรรมที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ไม่มีใครหนีกรรมได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ตถาคตโพธิศรัทธานะคะ คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะ โดยเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้เองนะคะ โดยชอบ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่แสดงให้เห็นว่าหากฝึกตนเองนะคะ ด้วยดีก็สามารถเข้าสู่ธรรมสูงสุดได้นะคะ แล้วก็พ้นจากกรรมได้นั่นเองค่ะ อ่ะต่อมานะคะ พุทธจริยา พุทธจริยาคืออะไร พุทธจพุทธจริยานะคะ คือจริยวัตรหรือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้านะคะ มีอยู่สามประการสามอย่างด้วยกันนะคะ หนึ่ง กิโรกะรัมจริยานะคะ คือการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลก เมื่อตรัสรู้แล้วนะคะ พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศหลักธรรม ให้ชาวโลกได้นำไปปฏิบัติตาม และก่อนปรินิพพานเนี่ย พระองค์ยังได้ประทานโอวาทนะคะ ให้พระสาวกนะคะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีพระพระมหากรุณาธิคุณแก่ชาวโลกนะคะ ยากที่จะหาผู้ใดเปรียบได้นะคะ ต่อมานะคะ ยาตัตถจริยานะคะ คือการบำเพ็ญประโยชน์ แก่พระประยุรญาตินะคะ ภายหลังจากที่ทรงประกาศพระพุทธศาสนานะคะ จนเป็นผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ยจนมีผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์จำนวนมากเนี่ยนะคะ พระพุทธเจ้านะคะ จึงมีเวลากลับไปช่วยพระยุรญาตินะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ คือฝ่ายกบิลพัสแล้วก็ฝ่ายเมืองเทวหะนะคะ เช่นเมื่อครั้งที่พระพระประยุรญาตินะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก่อสงครามแย่งชิงน้ำในแม่น้ำโรหิณีนะคะ ทำเพื่อใช้ในการทำการเกษตรเนี่ย พระองค์ก็ได้เสด็จไปไกล่เกลี่ยนะคะ จนทั้งสองฝ่ายเนี่ยยอมเชื่อ และก็ยังได้เสด็จไปแสดงธรรมนะคะ โปรดพระราชบิดาจนบรรลุธรรมได้ค่ะ สามนะคะ พุทธทัตพุทธทัตถจริยานะคะ คือการบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้านะคะ เช่น ทรงปฏิบัติธรรมนะคะ ทรงปฏิบัติกรรมฐานนะคะ อยู่ตลอดเวลาที่ว่างจากธุรกิจอื่นๆนะคะ ทรงตัดสินปัญหาต่างๆที่พระภิกษุและภิกษุณีเนี่ยก่อขึ้นนะคะ เป็นปฐมเหตุนะคะ